หากคุณกำลังหาร้านขายเกมคุณภาพที่ซื้อได้ชัวร์ป้าบและมีเกมมากมาย ทั้ง Steam Wallet หรือเติมเกมออนไลน์ ก็สามารถจับจองกันได้ง่ายๆที่ Game Feeling feel ทุกความสุขสนุกทุกการเล่น อย่าลืมหันมาเล่นเกมแท้กันเยอะๆนะฮาว เอาละครับ หลังจากที่ชาวบ้านชาวช่องชาว channel เขาเล่นเกมนี้ลงกันอีลุงตุงนังกันหมดตอนนี้ก็ถึงตาผมบ้างแล้วนะครับ ก็ตอนแรกว่าจะไม่เล่นแล้วเกมนี้นะฮะ แต่ว่าเนื่องจากมีคน request มาเยอะมากนะครับ ซึ่ง ผมก็ ไม่รู้สินะตอบกลับไปว่า เอ้ยก็เขาก็เล่นกันลงมา500กว่าคลิปเนี่ยใน YouTube เนี่ยลงกันจ้าละวันมาทำไมไม่ไปดูเขาครับเขาให้เหตุผลว่า เกมน่ากลัวน่ากลัวมันก็ต้องคู่กับคนที่เล่นแล้วกลัวเดี๋ยวครับผมอยากเห็นพี่กรี๊ดอะครับคือไม่รู้ว่า character ผมเนี่ยมันกลายเป็นคนกลัวผีตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับแต่ว่าก็ไม่เป็นไรครับ นะฮะคนเรามีสิทธิ์ที่จะมีความสุขบนความทุกข์คนอื่นอยู่แล้วนะฮะก็เรื่องนี้ Outlast นะครับมี คอนเทนต์เกี่ยวกับความรุนแรงนะครับเลือดสาดนะครับกราฟิกแบบกระจายนะครับเราจะเป็น Miles Upshur นะครับเป็นเหมือนนักข่าวที่ต้องการที่จะสำรวจกล้าที่จะลงพื้นที่สำรวจในส่วนที่คนเขาไม่กล้าไปสำรวจกันนะครับต้องมีชีวิตอยู่ให้นานที่สุดแล้วก็ record ทุกอย่างหมายถึงบันทึกทุกอย่างนะครับแล้วก็เอามาเปิดโปงให้ได้มากที่สุดนั่นคือน่าจะเป็นคอนเซ็ปต์ของเกมนะครับ โอ้โห
Department of Agriculture Commissioner Salazar said changing weather patterns were to blame for livestock behavior.
มาเป็นแบบอะไรนะ ติ๊กเจษฎาพรนะครับเหมือนกับ Navigator
Encourage ranchers and breeders
ดีนะมันไม่ให้ขับเอง
this weekend seminar on Beulah Avenue in Pueblo.
ถ้าให้ขับเอง นี่ผมว่าไม่ถึงจุดหมายแน่นอนครับ
And if you're out late
แล้วถ้านายออกไปจนถึงดึกดื่น
see some low-flying helicopters
หมายถึงว่าไม่กลับมาจะมีเฮลิคอปเตอร์บินไปรับ
near Silverthorne and Leadville.
ใกล้ๆกับซิลเวอร์ ทอนแต่ดูจาก
Seems the Arapaho Water Service looking at spraying for an infestation of boxcar.
ลักษณะเกมประเภทนี้แล้วฮ อหรือความช่วยเหลือเนี่ยไม่น่าจะมาครับเราน่าจะช่วยเหลือตัวเองโอ้ยตายตาย พระเจ้า มึงลงพื้นที่มาขนาดนี้เลยมึงจะไอ้นี่ไปไหนวะ นี่ครับ Mount Massive Asylum Asylum คือโรงพยาบาลบ้านเหมือนกับโรงพยาบาลบำบัดจิตผู้ป่วยทางจิตอะไรพวกนี้นะครับ นั่นไง มาถึงป้อมยามแล้ว ยามอยู่ไหมครับ ยามไม่มีเลย ยามไม่อยู่หนูล่าเริงนะฮะ แล้วไงต่อครับ เฮ้ยจอดรถแล้วเว้ย เฮ้ยชิบหายแล้วนี่กูต้องลงเอ้ยอะไรเนี่ย มีถ่านไฟฉายด้วยครับ September วันที่17กันยายน มีส่งเมลมาจากมิวเมล มาที่ Gmail มิวเมลด้วยนะแบบว่าไม่ต้องติดต่อกลับเลยโอเคนายไม่รู้จักฉันแต่ว่าคุณจะทำมันให้ไวด้วยพวกเขาอาจจะเฝ้ามองนายอยู่ ฉันทำงานเป็น ที่ปรึกษาด้านซอฟต์แวร์มา2 อาทิตย์แล้วที่ Merc Off ไอ้ Merc Off อะไรนี่น่าจะเป็นชื่อ บริษัทมันนะครับ ซึ่งฉันก็ไม่ได้สนใจอะไรมันเท่าไหร่ มีบางอย่างน่ากลัวน่ากลัวเกิดขึ้นที่นี่ ไม่เข้าใจเหมือนกัน แล้วก็ ไม่เชื่อมันครึ่งหนึ่ง The thing I saw เห็นครึ่งหนึ่ง เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งนะครับ ด็อกเตอร์ได้พูดเกี่ยวกับการ Dream Therapy การบำบัดความฝัน ความฝัน going too deep ตอนที่หลับลึกเหรอ นะครับ เหมือนกับ something that had been waiting for them เหมือนมีบางอย่างรอเขาอยู่ในภูเขาในความฝัน แล้วเราก็ต้องค้นหามัน ผู้คนถูกทำร้ายแล้วก็ Murkoff ก็ได้ตังค์ เราจำเป็นจะต้องแฉเรื่องนี้ เราได้รับภารกิจเลยครับ ภารกิจอันใหญ่หลวงครับ คือการหยิบ กล้องขึ้นมา โอเค เราจะมาถ่ายทำสารคดีสกู๊ปที่นี่นะ ตามติ๊กเจษฎาพรนี่เลยครับ เอ้า ยังไงครับ ถ่ายเข้าไปในนี้ เอ้ย มีไอ้นี่ด้วยวะ <laughs> มันกดยังไง ตอนนี้ผมยังไม่ได้ขยับอะไรเลยนะครับ เพราะว่ามัน ยังเป็น cutscene อยู่ครับ ลงรถแล้วเหรอ อย่าเพิ่งดิยังไม่พร้อม ขึ้นรถกลับได้ไหมเนี่ย จะกลับ เฮ้ย อย่า เฮ้ย มันปิดเองได้ไงวะ ชิบหายแล้ว กด tab Notes ยังไม่มี document ไว้ เมื่อกี้นี้ที่เราอ่านไปแล้ว โอเคครับ หยิบกล้องไงวะ กล้อง อ๋อ คลิกขวา ป้อมยามไม่มีใครอยู่เลยครับ ป้อมยามไม่มีใคร ก้มได้ โอเคอยู่ครับขยับอยู่นะ เฮ้ย เห็นตัวเองด้วย อุ้ย อุ้ย รูปร่างเรานี่มัน เอาเดินติดเลย กระโดดได้วะเย็ดกระโดดได้ด้วย โอเคครับ นี่หรือเมืองพุทธ เอาละครับนี่คือรายการ VR Source นะ ที่คุณเห็นอยู่นี่คือ Asylum นะฮะ อยู่ข้างนอกเนี่ย เราจะมาทำการ ซอสรู้ซอสเห็นกันที่ Asylum แห่งนี้นะครับ เราจะเข้าไปครับ อ้าว โซแม่งล็อกอีก เข้าทางไหน To open the door จะเปิดทันทีกดคลิกซ้าย ถ้าจะเปิดช้าๆกดคลิกซ้ายค้าง คลิกซ้ายค้าง แล้วก็อ๋อเลื่อนเข้าออกได้ครับ เยี่ยม นี่มันเพื่ออะไรอ่ะ Cam Recorder กดคลิกขวา โอเค Event Record เขียนโน้ตด้วย เขียนอะไรลงไปครับ มามาสิบ Asylum อู้ ฉันรู้สึกค่อนข้างที่จะไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่เลย ที่มองมาที่แห่งนี้ Mount Massive Asylum ถูกปิดไป โดยรัฐบาลเมื่อปี 1971 นะครับ แล้วก็มา reopen เปิดใหม่ โดย Murkoff ในปี 2009 ภายใต้ฉากบังหน้า Guise แปลว่าบังหน้านะครับ ใจบุญ Organization กลุ่มของผู้ทำบุญเหมือนกับกลุ่มการกุศลอะไรพวกนี้วะ เหมือนกับเปิดการวิจัยที่นี่แต่ว่าบังหน้าด้วยการกุศลอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ สัญญาณโทรศัพท์ถูกตัดนะครับ ตัดทำไมวะ Murkoff แฝงตัวด้วยการกุศลมานานมากแล้ว แต่ว่าไม่เคยอยู่ในที่ดินของชาวอเมริกัน อะไรก็ตามที่ทำให้เขาคิดว่าสามารถออกจากที่นี่ได้ ไม่แน่ว่าสุดท้ายแล้วเรื่องนี้อาจจะกลับไปทำร้ายเขาเอง โอเคเลยครับ เฮ้ย นั่นอะไรวะ เอ้า ซูมได้ด้วยเว้ย เอาปิดไฟ โอ้โห พระเจ้าจอร์จมันปิดไฟแล้ว มันปิดไฟแล้ว ไอก็ไม่รู้สินะ กด left shift วิ่ง รู้ก่อนมี นี่อะไรครับ ไม่มีอะไร เอ้ยทำไมมันเบลอๆอย่างงี้วะ ปิด motion blur ได้วะ ปิดไม่ได้ด้วย มึงเบลอเลยนะ ทางนี้เข้าได้ไหมครับ ทางนี้จะมีโซ่อะไรนักหนาวะ โซ่มึงปิดทุกประตูเลยนะอ๋อนี่อะไร สปอตไลท์ รู้สึกพอหมุนกล้องเรื่อยๆแล้วมันภาพมันเบลอๆไงไม่รู้ครับ แบบเบลอว่ารักแถบ แบบว่าก็ไม่รู้สินะ ทางนี้หรือเปล่าครับ ครับ ตอนนี้เราอยู่ข้างหน้าโรงพยาบาลนะครับ ศูนย์บำบัดโรคนะครับ ซึ่งดูไม่เหมือนโรงพยาบาลเท่าไหร่เลย เราจะเปิดประตูเข้าไปนะครับ จะล็อกอะไรอีกหนาวะ ให้กูเข้าไหมเนี่ย เอ้ยเดี๋ยวนะ นี่มันรถทหารหรือเปล่า ตอนนี้มีรถเหมือนกับรถทหารนะครับ จอดอยู่ประมาณ3คันนะครับผม นะครับ นั่นหรือว่ามันเป็นรถขนผู้ป่วยวะ มึงจะขนรุนแรงไปไหมอย่างงี้ น่าจะเป็นรถทหารมากกว่านะครับ ดูจากลักษณะแล้ว นะฮะ เมิร์ก อ๋อ รถขององค์กรแม่งนี่หว่า โอ้ เรื่องของมึงแล้วทีนี้ จะไปทางไหนอะครับ เฮ้ย โคมไฟนะครับ แกว่งได้ด้วยครับ จะถ่ายทำไมวะ โอ้ยเล็ก อุ๊ย นี่ไง เอาละครับท่านผู้ชมครับ เราเจอทางเข้าแล้วครับ เราเจอทางเข้าณจุดนี้นะฮะ เราจะมุดเข้าไปนะครับ เกิดอะไรขึ้นกับผม ผมจะทิ้งกล้องไว้ตรงนี้นะฮะ กล้อง HD ครับ auto focus F stop อยู่ที่ 2.4 นะครับ เรามาถึงณจุดนี้แล้ว มีนั่งร้านอยู่เต็มไปหมดเลยครับ ตรงนี้เข้าได้ป่ะ ไม่รู้มันต้องเข้าทางไหนครับ เปิดดิเฮ้ย เปิด โอ้ย เฮ้ย มึงล็อกทุกที่เลยหรือไง With the cam camera active zoom in zoom out กูรู้ก่อนมึงสอนอีก แหม มันช่างเป็นอะไรที่ชาญฉลาดมากเลย ด้านบนนี้ครับ รู้สึกไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ครับ เสียงดนตรีมึงอย่าบิ้วเดี๋ยวก่อน ไม่ได้ครับเรื่องเสียงนี้เรื่องใหญ่ครับ Jump over Space bar เฮ้ย โอเค โอ้โหดนตรีมึงบิ้ว ดนตรีมึงบิ้วบางทีจะบิ้วเกินไป มึงเสียงเหล็กสีกันหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยหรือว่า รถเราเป็นไงบ้างครับ รถเรายังจอดอยู่ที่เดิมนะฮะ น่าใช่รถเราวะ <laughs> ไม่รู้ครับ ข้างบนนี่ไหม เฮ้ย กระโดด ขึ้นตรงนี้เหรอนี่ได้เข้าแล้วเว้ยได้เวลาเฮ้ยเฮ้ยอย่าไฟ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  night vision กดไง night vision กด F โอ้โหมึงสว่างให้กูแค่นี้เหรอ พระเจ้าจอร์จ night vision กินแดกแบตเตอรี่อีก ไอ เอ้ย ลักษณะไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่เลยครับเตาผิง มีอะไรไหมครับ โอ้ณจุดนี้เราอยู่ใน สถานที่มืดมิดนะฮะ กูค่อยๆเปิดเลยกูไม่กล้าอุ้ยเปิด เฮ้ยสว่างแล้วเว้ยมีไฟด้วยแรมมาก ปิด night vision ครับ มันปิดประตูได้เหรอวะ Left shift to close โอ้ยมึงปิดเบาๆดิวะ มึงจะปิดแรงทำไมเนี่ยเอ้ยมีมือเย็ดมีมือด้วย นี่มันมือ แม่มือเราครับมือขวา มือขวา อ๋อมือขวาเราไม่ว่างก็ถือกล้องอยู่ นะครับถือว่าสมจริงจัดเลยครับณจุดนี้นะฮะ ข้างนอก โอ้ย คือผมตอนนี้ผมไม่รู้ว่ามันอยู่ไหนอะหรือไม่มีอะไรแบบอุ้ย โอ้ เราจะมา record หนังกันนะครับหนังบูเล นะครับภาพ master เสียงลงครับไม่ได้เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีต่อเยาวชนนะฮะ อย่านะ เอียงคอไม่ได้เหรอวะโอ้ยเอียงคอกด E กดคลิกได้นี่หว่าทำไมเมื่อกี้มัน ปิดประตูเบาได้วะ กดคลิกซ้าย ปิดสะดังเชีย <laughs> อย่างเซ็งครับ ตอนนี้มีช่องแคบมาริกาอยู่ครับ ช่องแคบมิริกาช่องแคบมันลักมันช่องแคบอะไรนะช่องแคบมาลากานะครับ โอเค ได้อยู่ได้อยู่ห้องซ้ายนี้เปิดครับห้อง A216 ครับ เฮ้ยจุปิดประตูก่อน เกมน่ากลัวต้องคู่คนกลัวฮะคิดผิดแล้ว ผมไม่ได้กลัวอะไรอย่างที่เขาล่ำลือกันเลย นี่ครับ แบตเตอรี่ use infrared light กด R กด R แล้วมันใส่ ตอนนี้มี3แบตเหรอวะ3เต็ม10ใส่เข้าไปกลายเป็น เอ้า แบตอันนึงนี่มันใส่ ได้เท่าไหร่วะ ทำไมเหมือนมันใส่ไม่คุ้มไงไม่รู้เมื่อกี้ <laughs> น่าจะรอให้แบตใกล้หมดก่อนนะครับ ค่อย นี่มีอะไรครับ เข้าไป เฮ้ย โทรศัพท์ เหมือนเพิ่งวางหูเมื่อกี้เลยนะครับ เหมือนไม่ทันได้วางหูแล้วเหมือนโดนอะไรคาบไปแดกอะไรยังไงอย่างนั้นเลยนะครับ มีแฟ้มด้วยครับ กด J ดูMark off System คนไข้ หมายเลข14174 ชื่อบิลลี่ อายุ 19 ผู้ชาย นะครับ Therapy Status สถานะการบำบัด โอ้โห อะไร morphogenic อะไรเนี่ย ศัพท์มึงทางการแพทย์ Interview Note โอ้ โอเค น่าจะเป็นเกี่ยวกับ status ผู้ป่วยนะครับ โอ้ กูลืมปิดไฟนะ เอ้ย ลืมปิดประตู กูปิดเลย ปิดเลย อย่างนี้มันไม่ได้ นะครับ เฮ้ย เสียงเพลงอยู่บิว ท่านผู้ชมครับ มีคนเข้าห้องน้ำครับ เราจะเปิดเข้าไปดูว่าเขา แม่งล็อกอีก ใครวะ ใครมันเข้าห้องน้ำ เอ้ามันจะล็อกอะไรนักหนาวะ อย่านะอย่านะ เราจะจับตาดูห้องนี้ไว้นะฮะ เราจะปิดประตูครับ <coughs> อย่า เสียงอะไรวะ ช่องแอร์ โคล่า drink it drink it drink ไม่ได้ เฮ้ย แบตเตอรี่ เรียบร้อยครับ นี่เป็น สถานที่ไว้ ล้างมือนะฮะ มีวิทยุด้วยครับ สุนทรีครับ ล้างมือไปล้างมือมาสะบัดน้ำไปโดนทีวีเอ้ยวิทยุเจ๊งครับ มีไมโครเวฟอีกต่างหากครับ โอ้โห ตอนนี้เรา record ทุกอย่างไว้นะครับ สังเกตว่าเวลาเนี่ย <laughs> ดูเวลาด้านซ้ายบนครับ มันจะเป็นภาพ ให้เราดูตอนหลังหรือเปล่าวะอาจจะเป็นแบบเรา record อะไรไว้บ้างอะไรเงี้ย ขึ้นมาณจุดนี้ได้ไงวะ นี่มีอะไรครับ เหมือนจะมาผิดทางเอาทางนี้นี่หว่าเฮ้ยมีแมงมุมด้วยอ่ะ มีแมงมุมเหรอ อย่านะ โอ้ยมันอย่าคานเสียงดังดิ เบาๆพอ โอ้กอดเอ้ย อี ที่มึงแย่งกูเข้าห้องน้ำเมื่อกี้นี่หว่า เมื่อกี้มันมาทำอะไรวะ แต่เมื่อกี้เป็นคนครับ เป็นคนครับ ไม่ใช่ผีแต่อย่างใดนะฮะ ไม่ใช่ผีแต่อย่างใดเลยครับ แหม มีอีกเปล่าไม่มีแล้วครับ โอ้ย ลงได้ปะเนี่ย ลงไปแล้วจะเจออะไรครับ ฮึด record ไว้ก่อนเผื่อพลาดอะไรบางอย่างไปนะฮะประตูนี้ เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้ณจุดนี้นะฮะเฮ้ยด้านล่างนั่นอะไรครับ ด้านล่างนั่นเอ้ย ยามเหรอ มีแฟ้มหนึ่งแฟ้มกับยามนั่งแฟบจนตายหนึ่งคนครับแล้วก็โอ้ยกองเลือด พระเจ้าจอร์จณจุดนี้ ไม่ดีแล้ว Library เป็นห้องสมุดแห่งความเฮ้ย กองครับ กูอัดให้ด้วย กูอัด เธอกองอัดเลย กูไม่เอาไม่อัดแล้ว โอ้ยข้างในไม่อย่างมืดเลยครับท่านผู้ชมครับ ข้างในไม่อย่างมืดอ่ะ แล้วกูจะกล้าเข้าไปไหม โอ้ยเงียบเงียบ เปิดกล้องอะไรวะ อุ้ยมีคนนอนตายอยู่ มีคนนอนตาย เขาเป็นใครเราจะไปดูเขากันนะครับ โอ้ย โอ้ย โอ้ยมีเสียง <laughs> หายใจด้วย อุ้ยเขาเป็นใครอะครับ เอ้ย หัวหาย หัวหายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูปิดประตูก่อน <laughs> ปิดเลยนะไปไกลเลยนะอย่านะ โอ้โหมีหลายอุ้ยชักกระตุกด้วย ศพแบบยางยืด ไม่มีหัวอีกแล้วครับเอ้ยอย่าปิดดิวะ กูเสียว อุ้ยชิบหายแล้ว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 ไม่ดีแล้วศพแม่งเด้งงี้แสดงว่ามีพลังงาน <laughs> วิญญาณยังไม่ไปสู่สุคติแน่นอนเลยครับ ดูจากลักษณะแล้ว นี่กูเข้ามาทำสกู๊ปอะไรเนี่ยอุ้ยนี่ก็เด้งศพแม่งเด้งทุกอันเลยครับ พระเจ้านี่มันแบบเป็นบั๊กแบบตัวละครเด้งนี่หว่าเฮ้ย อะไรอะ
They killed us.
พวกมันฆ่าเรา
They got out.
They got out เขาไปแล้ว
The variants.
The Variants
You can't fight them.
The Variants ไหนไม่สามารถสู้มันได้ ไหนต้องหนี ต้องซ่อน
Can unlock the main doors from security control.
สามารถ unlock สามารถปลดล็อกประตูหลักได้ที่ Security Control เปิดที่ไหนอะ
You have to get
เอายังไม่หมดอีกเหรอ
fuck out of this terrible place.
มึงต้องออกไปจากที่นี่โดยด่วน กูต้องออกไปเหรอ แล้วกูจะออกไปไหนอะเมื่อกี้เหมือนมีอะไรอัปเดตขึ้นมาครับ เดี๋ยวนะ โน้ตเหรอ <coughs> I'm inside ฉันอยู่ข้างในแล้ว มีร่างศพเต็มไปหมด มีทั้งเลือด มีทั้งรอยไหม้ มีหัวเรียงราย อย่างกับขวดเหล้าหลังบาร์ มีศพนักวิทยาศาสตร์ตายจำนวนมาก เมิร์กออฟคิดยังไงที่จะทำเงินจากคนบ้าพวกนี้ มีตำรวจคนหนึ่งรอดชีวิตอยู่ เขาบอกให้ฉันออกจากที่นี่ ฉันยังมาได้ไม่ไกล ยังสามารถเดินกลับได้ สรุปแล้ว กูต้องออกจากที่นี่แล้วครับ ไม่ไหวแล้วครับ ณ จุดนี้แบตจะหมดด้วย เรายังมี reload โอ้โห กูจะเปิดออกไป กูจะเจออีกไหมเนี่ย อย่านะเว้ย โอ้ย กู record ไป5 นาทีแล้ววะ กูเปิดออก ค่อยๆเปิด แม่งเอ้ย ปิดประตูก่อนอันดับแรก ไม่ได้หรอกครับ อยู่อย่างนี้มันไม่ได้ เรายังอัดต่อไปนะฮะ เพราะว่าถ้าไม่เปิดอินฟราเรดเนี่ย กล้องมันก็ไม่แดกหรือเปล่าวะ รู้สึกว่ากล้องจะกินแค่ โอ้โห มันจะมืดไปไหนเนี่ย ห้องน้ำอีก ถ้าไม่เข้าได้ไหม ไม่เข้าได้ไหม ค่อยๆเปิด เฮ้ย อะไรวะ มือ โอ้ย มึงฆ่ายัดซ่วมกันแถวนี้เลยเหรอ โอ้ย แม่ง ไม่ไหวแล้วครับ จังหวะนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ผมเริ่มสติแตกแล้วครับ สติเริ่มจะจดจ่อไปที่ โอ้โห body ครับ นี่คือ body ครับ รวมทั้ง นี่อะไร ไส้เหรอ โหย มึงมีซอมบี้ปะเนี่ย นี่กูอยู่ในไหนเนี่ย ไม่เข้าใจเลย ที่เปิดได้ปะ ล็อกเข้าไป มึงล็อกทั้งวัน กูเดินมาทางไหนลืม ตรงนี้ป่ะ ตรงนี้เข้าไม่ได้ครับ ชิบหายแล้ว เราต้อง เราเจอช่องแคบมาริกาอีกแล้วครับ ช่องแคบมาลากานะครับ เดี๋ยวเราเฮ้ย อะไร โอ้ยอยา ไอ้อ้วน ไอ้อ้วน โอ้ย หัวฟาดพื้น โอ้ย วิ่ง เอ้ย ใครมันมา Who are you กูไม่รู้ กูชื่ออะไรนะ ชื่อไมค์ ไมค์แบบเธอคือวันเย็น มึงเห็นที่กูอัดไปไหม โอเค มึงบ่นอะไรเนี่ย ไอ้นี่เป็นบาทหลวงเหรอ บอกลูกเป็นผู้ถูกเลือก เอาหลับเลย